สวัสดีพี่น้อง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายกายกับมาสวนคือเก่าค่ะ มาสวน เคยมาเนาะค่ะ มาสวนค่ะ เว้นบ่ได้ค่ะต้องมาทุกมื้อเนาะค่ะ สวนนี่ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิง ไอ้แก้วมังกรมาเบิง ไอ้ดอกแก้วมังกรว่าดอกใด ไอ้จะเป็นพันธุ์สี สีแดง ดอกใดจะเป็นพันธุ์สีขาวเนาะค่ะ สิพาพี่น้องมาเบิงเนาะค่ะ พันธุ์สีขาวกับพันธุ์สีแดงอันมันต่างกันหมองใด ค่ะ วิธีเบิง วิธีเบิงเนาะค่ะ สังเกตค่ะ วิธีเบิงดอกแก้วมังกร ดอก เออลูกสีแดงแล้วก็ดอกลูกสี สีขาวเนาะค่ะ ค่ะ ไปค่ะมื้อนี้ บ่เบาหลายยายห้างค่ะ ไปเบิ่งกันเลยค่ะ แก้วมังกรค่ะ มาเบิ่งไกลๆค่ะพาพี่น้องมาเบิ่งไกลๆค่ะ ดูค่ะงามค่ะค่ะ งามดอกแก้วมังกร ฝนตกใส่เนาะค่ะเมื่อคืนนี่ฝนบ่เมื่อคืนหรอกค่ะมื้อเช้านี่ล่ะค่ะช่วงเช้าเช้าแน่จักหน่อย ฝนตกก็บ่ตกแห้งค่ะ ตกลิ้นซื่อๆตกลิ้น ตกลิ้นมาใส่ ทำให้ดอกก็เลย ดอกก็เลยหุบหุบลงมาจักหน่อย ดอกเลยหุบลงมาจักหน่อยเนาะค่ะ จ้ะ เดี๋ยวสิยก ยกขึ้นมา หาหมองว่างเออว่างใส่ ยกขึ้นมา หาที่วาง วางได้ไหม ว่างได้บ่ ขอว่างตรงนี้เด้อ ขอว่างตรงนี้ละ นี่ไง อยู่แล้วค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ อันนี้ก็ที่ ที่บอกให้พี่น้องฟังเนาะค่ะบอกพาพี่น้องเบิ่งเนาะค่ะพาพี่น้องสังสังเกตเบิ่งเด้อค่ะ อันนี้จะเป็นดอกสีขาวพันธุ์เนื้อขาวเนาะค่ะ นี่เนื้อสีขาวเนื้อขาวเนาะค่ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ สังเกตเบิ่งดอกเนาะค่ะ สังเกตเบิ่งดอกดอกนี่ ดอกสีขาวนี่ นี่ค่ะกีบดอก กีบดอกขึ้นมาแบบนี้แบบนี้ขึ้นมาเงาๆ กีบขึ้นมานี่วางปลายปลายกีบดอกนี่ จะออกขาวแบบนี้เลยเนาะค่ะ จะขาวไปเบิดเลยสีขาวนี่จะเบิ่งง่ายค่ะ นี่จะเป็นพันธุ์สีขาวค่ะ จะจะมีอีกพันหนึ่งพันสีแดงค่ะต้นนี้พัน พันสีแดงก็รู้สึกว่าสีโล้นออกไปเบิดแล้วนะคะในข้างนี่ต้นนี้ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ้ง ไปเบิ้งอีกข้างหนึ่งเนาะค่ะต้นหนึ่งค่ะมันจะมีสีแดงกับสีขาวอยู่น้ำกันเนาะค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ต้น แล้วก็มี มีมีลูกเนาะค่ะมีลูกออกมาอยู่ดักอยู่ค่ะ นี่ค่ะลูกอ่อนๆเขียวๆกำลังมีเลยค่ะนี่พี่น้องจ๋า กำลังมีลูกค่ะ นี่ค่ะ ยายกายก็คิดว่ามันสี ออกเบิดไปแล้วรอบสุดท้ายเนาะค่ะอันนี้ก็จะเป็นสีขาวคือกันค่ะนี่ นี่สีขาว ค่ะ นี่สีแดงจ้ะนี่นี่ นี่สีแดง ดอกนี่ดอกสีขาว ไปค่ะ ไปเบิ่งกันเลยค่ะอีกต้นหนึ่งมันจะมีดอกสีแดงกับดอกสีขาวอยู่น้ำกันจ้ะพี่น้อง แล้วก็สีมี ทั้งลูกที่มันสุกเนาะค่ะ ลูกที่สุกค่ะ ก็สิเก็บไปน้ำกันเนาะค่ะเก็บ กับบ่หลายค่ะ ดอกสีแดงกับดอกสีขาวค่ะไปเบิ้งน้ำไปเบิ้งค่ะ ก็ ที่ไปเก็บเอาลูกที่มันสุกน้ำนะคะเอากระตามาพร้อมค่ะกระตา ถือไปพร้อมเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นต้นมะละกอเนาะค่ะกำลังไงกำลังงาม ค่ะพี่น้อง ค่ะนี่มาอีกต้นนี้เนาะค่ะ ต้นนี้ออกมาแล้วค่ะ ออกมาแล้ว ออกมาแล้วมีมีลูกสีแดงค่ะนี่ค่ะ ลูกสุกเลยค่ะต้นนี้ลูกสุกเลย เดี๋ยวยายกายก็สิเก็บไปพร้อมค่ะต้นนี้ ต้นนี้ อันนี้จ้ะนี่ค่ะนี่ค่ะต้น ดอกนี่นี่ค่ะสังเกตค่ะพี่น้อง สีแดงค่ะนี่สีแดงนี่ค่ะกีบดอกค่ะกีบดอกปลายกีบดอกนี่สีออกสีแดงค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะเบื้องง่ายค่ะเบื้องง่ายสังเกตง่ายค่ะ สีแดงค่ะ ไอ้ทางนี้ก็จะดอกอะจะเริ่ม โรยเริ่มเหี่ยวลงไปค่ะ ดอกเหี่ยวลงไปโรยลงไปแล้วก็สีออกลูกเนาะค่ะ นี่กำลังเริ่มสีออกลูกค่ะ แบบนี้เลย แล้วก็จะมีลูกสุกอีกค่ะนั่นค่ะ เดี๋ยวยายกายสิเก็บไปน้ำกันค่ะสองลูกต้นนี้ เดี๋ยวก่อนสิไปเบิ้ง ต้นที่ไอ้มีเห็นทั้ง ดอกสีแดงกับสีขาวอยู่น้ำกันเนาะค่ะ เก็บเก็บสองลูกนี่ไปก้อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ไปค่ะ ไปเก็บสองลูกนั่นก้อนเนาะค่ะ สองลูกสีแดงๆเอาตะกร้าไปตั้งไว้แล้วค่ะอยู่ใกล้ๆกันกับ แก้วมังกรพุ่นละค่ะตั้งไว้แล้วค่ะ กระตากระตากับมีดค่ะ อยู่น้ำกันเลยพี่น้อง ไปค่ะไปเก็บกันเลยค่ะ ลูกน้อยหน่อยอันนี้ ให้ไก่กิน นี่ค่ะ ตัดทิ้งเลย จ้ะ น้ำ นี่ค่ะ ในสองลูกค่ะ ต้นนี้มีสองลูกค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ สองลูกค่ะ ไปค่ะ ไปเบิ่งอีก ไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งพาพี่น้องไปเบิ่งดอก ดอกต้นนั่นเนาะค่ะ มื้อเช้านี่ฝนตกลิ้นเนาะค่ะ เพิ่งจะตกลิ้นมื้อเช้านี่แหละ เมื่อคืนนี่ว่าตก ไปค่ะ ในสวนนี่ก็เฮ็ดออกไปแล้วค่ะ โล่งค่ะ ตัดหญ้าออกไปโล่งๆแล้วเนาะค่ะนี่ เพราะว่าเตรียมที่ไว้ เตรียมที่ไว้ กรีดยางเนาะค่ะสิเริ่มกรีดยางแล้วค่ะ ก็เลยเฮ็ดสวนให้มันโล่งค่ะ ไปจ้าพี่น้องไปเบิ้งค่ะ นี่ค่ะต้นนี่ต้นหนึ่งมาพออีกต้นหนึ่งเนาะค่ะ นี่ค่ะต้นนี้ ดูง่วงนี่ ดูไอ้นี่มันเป็นสองอันเลยค่ะ สองอัน ว่างใส่ อ่ะว่าบ่ว่างเอาไว้นี่ละ นี่ค่ะ ที่จริงยายกายกับชิดว่าแตะมันสิ เบิดรุ่นเบิดรุ่นออก ไปแล้วเนาะค่ะ ก็ยังออกลูกมาเรื่อยๆเนาะค่ะตัดอีกลูก รุ่นหนึ่งแล้วก็มีรุ่นหนึ่งออกมาค่ะ อันนี้จะเป็นพันธุ์สีขาวเนื้อขาวจ้ะพี่น้องนี่ นี่ค่ะเนื้อขาวค่ะ นี่ค่ะ กำลังกำลังโตค่ะลูกกำลังโต ค่ะ ไปค่ะไปเบื้องอีก ต้นหนึ่งเนาะค่ะ เลี้ยวไปไกลๆก็เห็นอยู่เพราะว่า พูดล่ะค่ะพี่น้อง แต่ว่าต้นมันอัน ดอกมันดอกมันยุบลงค่ะดอกมันยุบลงดอกมันเหี่ยวลงไปเพราะว่าฝนตกใส่เนาะค่ะเมื่อคืนนี่ฝนตกลิ้นใส่ มันตกเมื่อคืนค่ะยายกายกับมิตะหลงเนาะ ว่าแต่ฝนตกเมื่อคืนเลย ฝนตกมือเศร้านี่พี่น้อง จ้า จ้า ออกดอกมาเรื่อยๆเนาะค่ะ ดูค่ะ ต้นนี้ล่ะเหี่ยวดอกยุบค่ะ ฝนตกฝนตกไฟมือเศร้านี่ จะมีทั้งลูกสีแดงสี เอเขียวอ่อนๆกำลังออกเนาะค่ะ นี่แบบนี้ลูกขนาดนี้ยายกายก็สิบ่เอาเนาะค่ะ ก็สิเอาไว้เอาไว้ให้ให้ไก่กินเนาะค่ะ เอาไว้ให้ไก่กิน ลูกน้อยๆเอาไว้ถ่ายไก่กินค่ะ เดี๋ยวไก่ก็มากิน นี่ค่ะโอ้ดอกยุบแล้วค่ะนี่ ยุบลงไปแล้วอันนี้ยายกายว่าสิพาพี่น้องมาเบิ่ง นี่ค่ะมีลูกสีแดงน้ำค่ะ สุกแล้วค่ะลูกนี่เก็บได้ค่ะเดี๋ยวสิเก็บน้ำกันค่ะ นี่นี่สีแดงเลยค่ะลูกนี่ นี่ค่ะ อันนี้ลูกนี่สีขาวค่ะนี่นี่นี่ สีขาวพันธุ์สีขาว พี่น้องสีขาว อันนี้ก็สีขาวค่ะนี่ นี่ค่ะดอกสีขาวโอ้ดอกเหี่ยวเนาะ ดอกสีขาว <coughs> พี่น้องสังเกต <coughs> สังเกตได้ค่ะ ดอกสีขาวนี่ กลีบกลีบดอกนี่กลีบดอกนี่ จะเป็นขาวเบิดด้วยค่ะจะออกขาวเบิด ขาวเบิดเบิ่งง่ายค่ะ นี่ค่ะ เบิ่งง่ายค่ะสีขาว แล้วก็ต่อมานี่อีกก็จะเป็น สีแดงค่ะนี่สีแดง ดอกกำลังยุบค่ะถ้าดอกยุบแล้วค่ะสิ ไอแหงค่ะดอกอันนี้ก็สิแหงลงไปก็สิ ลูกน้อยๆก็สิจ่อออกมาแบบนี้ล่ะค่ะนี่ เริ่มออกลูกไปตะหนีเลยค่ะ นี่สีแดงพี่น้องนี่สีแดง นี่กลีบดอก กลีบดอกนี่ จะแดงค่ะแดง นี่ค่ะ แดงแบบนี้เลยค่ะ แดงแบบนี้เลย เบิ้งใส่กันเบิ้งง่ายค่ะเบิ้งง่าย สังเกตเบิ้งค่ะวิธีเบิ้งดอกแก้วมังกรว่า ดอกไรสีแดงดอกไรสีขาวเนาะค่ะ นี่ค่ะสีขาว ขาวขาวเลยค่ะขาวเลย สีแดง นี่ค่ะ เบิ้งใส่กันค่ะสีขาว แล้วก็สีแดง ค่ะต่างกันค่ะ กลีบดอกแดงอันนี้กลีบดอกแดง อันนั้นจะขาวไปหมดเลยเนาะค่ะพี่น้อง จ้า ค่ะมามาเก็บลูกนี่ค่ะที่นี่ เก็บลูกนี่ค่ะลูกที่มันสุกนี่ เอากระตามาน้ำไตน้ำพร้อมค่ะ หลายบ่หน่อยก็ได้เก็บเนาะค่ะเพราะว่ามันได้สุกแล้ว เอาไว้ก็บ่ได้ ต้องเก็บ ต้องเก็บเนาะค่ะ ตัด เชือบ นี่ค่ะ น้ำด้วยค่ะนี่ นี่ปลูกได้ด้วยค่ะนี่ขนาดนี้ น่ะยายกายตัดออกไปถิ่มกองไว้กองไว้แบบนี้กองไว้ยังไงก็บ่ตายค่ะตายว่าเป็นค่ะตายยาก ต้นแก้วมังกรนี่ตายยากอีหลีพี่น้อง ปลูกไว้ยังไงก็ ก็ติดก็เป็นเนาะค่ะ ปลูกง่าย ปลูกว่ายากค่ะ จะมีหนาม นี่ค่ะ ไปค่ะย่างเบิ้งอีก หลายๆต้นยายกายสิพาพี่น้องไปเบิ้งเนาะค่ะมื้อนี้ ชมเนาะค่ะพาชมเนาะค่ะ อยู่จังต้นนี่ค่ะ ออกลูกหลายค่ะดูค่ะเถาวัลย์ ขึ้นไปเต็มต้นเลย ออกลูกเขียวๆโอ้ยน้ำ คิดว่าสิเบิด เบิด ไปเป็นรุ่นไปแล้วเด้อค่ะ ยายกาคิดว่ามันสิบ่ออกอีก ออกมาอีกคือเก่าค่ะหลายคือเก่าค่ะ นี่ค่ะ ออกมาอีกหลายคือเก่า นี่จ้ะพี่น้อง ค่ะ มาหอดนี่เนาะ เห็นต้นไม้ป่าที่ยายกายปลูกไว้เนาะค่ะ นี่ค่ะ กำลังงามด้วยค่ะพี่น้องนี่มะฮอกกานีค่ะ ตัวนี้มะฮอกกานีนะคะนี่ นี่งามค่ะ ค่ะเป็นไม้ต่างประเทศเนาะค่ะไม้เนื้อแข็งดีค่ะ เนื้อแข็งค่ะ พูดละค่ะยาวไปพูดละ ไปพูดละค่ะพี่น้องพูด ค่ะ แถวหนึ่ง พูดอีกแถวหนึ่งค่ะ ยาวไปพูดละ นี่ค่ะต้นนี้ค่ะ แก้วมังกรค่ะอยู่ไกลนี่ค่ะ นี่ค่ะต้นแก้วมังกรต้นหนึ่งค่ะ ดูค่ะยายกายว่ามันสีเบิดออก เศร้า ออกลูกออกดอก ออกมาคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะดีค่ะ ดีค่ะ นี่ค่ะสีแดงอันนี้ ต้นนี้สีแดงเบิดเลยค่ะนี่ นี่ค่ะมีตั้งหลายลูกด้วยค่ะนี่ดกคือเก่าค่ะมีหลายคือเก่าค่ะ ค่ะ น้ำ จับแห้งบ่ได้ย่านน้ำ มาเบิ่งอีกข้างนี่ค่ะ นี่ค่ะข้างนี้ก็มีคือกัน มีลูกคือกันค่ะ นี่ค่ะ ปลูกไม้ป่าไว้ค่ะปลูกไม้ป่าไว้ ค่ะ ไปพุ่นละค่ะพี่น้องพุ่น ยาวๆไปพุ่นละ พุ่น ใกล้ๆถังเขียวๆพุ่นละค่ะพุ่น ค่ะ เป็นเป็นย่างหน้าเนาะค่ะนี่ กำลังงามเลยค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ ต้นกำลังงามค่ะ ไปเบิ่งค่ะสำรวจ เบิ่งทางนี้ค่ะ ยางก็สิได้ เริ่มกรีดยางแล้วเด้อค่ะนี่ที่ต่อไปนี่ค่ะ ต่อไปนี่สิได้เริ่มกรีดยางพี่น้องจ๋า พี่น้องป้องปาย ค่ะก็จะมีอยู่แบบนี้ จะมีอยู่แบบนี้ ทุกต้นเนาะค่ะ ค่ะ มึงต้นกล้วย <laughs> ต้นกล้วยแห้งปกคลุมไว้ บ่ได้มาทำความสะอาดออก นี่ค่ะ จะมีอยู่แบบนี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ดูค่ะ ว่าแตาสิเบิดบ่แม่นเด้ค่ะว่าแตาสิเบิด ออกมาอีกคือเก่าค่ะ สุดยอดเลยค่ะ ออกมาให้เก็บตลอดค่ะให้เก็บได้อยู่ได้กินได้ ได้เงินนะคะ ได้อยู่ได้กินได้เงินพร้อมค่ะ ค่ะ สวนกะนี่ค่ะ ทำความสะอาดขึ้นยังบ่ทันมาถึงนี่เนาะค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้คิดว่าสิ สิถึงเนาะค่ะ สิออกให้มันแล้วแล้วก็สิได้เอาถ้วย ถ้วยมา ห้อยเนาะค่ะถ้วยยางค่ะ มาห้อยค่ะ นี่จะเป็นข่าเนาะค่ะข่า ค่ะ ค่ะคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ โอกาสหน้าเจอกันใหม่จ้ะพี่น้องจ๋า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ